Jeg kan bare kjøpe ny den.
Mm.
Jeg kan bare kjøpe ny den. For den hjelper deg. Mm. Det er du som kjøper den. Du kjøper den, så får, så får du bruk for. <laughs> Kom igjen til meg.
Nei.
Du får bruk for. Men du kan gjøre, du kan puste dypt inn og ut sakte. Når du har det hjelper. Sånn. Ikke sånn. Det er ikke sånn å puste. Puste, så puste så gjennom nesa, ikke så bare blåse ut gjennom munnen. Da blir du lei av. Det er ikke sånn.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พักนี้งานแม่เพ็ญก็เยอะขึ้นค่ะ ตอนนี้คุณลุงก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย แล้วแกก็มานั่ง แกยืนอาบน้ำ อาบไม่นานแต่ว่าแกก็เหนื่อยแล้วค่ะ พอมานั่งลงที่เก้าอี้แกก็เอนหลังลาบยาวเลย และแกบอกว่าแกเบื่อ พักนี้คุณลุงอาการไม่ค่อยดีแล้วอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีด้วยค่ะ อารมณ์แกหงุดหงิดฉุนเฉียว แล้วแกก็ทำเหมือนฉุน แม่เพ็ญเลยบอกว่าไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องโมโห แม่เพ็ญก็บอกว่าให้หายใจยาวๆ หายใจ หายใจเข้าลึกๆ เวลาปวดอ่ะมันช่วยได้ แล้วแกก็มองหน้าไม่พูดอะไรค่ะ แล้วตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังจะติดเทปที่ขาแก แม่เพ็ญก็เข้าใจค่ะว่าแกหงุดหงิดเพราะว่าแกเจ็บ แล้วทำอะไรไม่ได้เอง แม่เพ็ญก็เต็มใจช่วยทุกอย่าง อยู่บ้านแกก็เรียกทั้งวันไปไหนไม่ได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็พยายามช่วยเหลือตัวเองบ้างแล้วนิดๆหน่อยค่ะ
Klø halsen skikkelig.
Bukse.
Hæ?
Bukse. Ikke sant?
Ja, takk.
อาการแม่เพ็ญก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าไอไม่หายเลย ยังไอเยอะอยู่ตั้งแต่ไปอินเดียนู่นนะคะ
Telefonen din.
Takk. Jeg kan gjøre det sånn, men ikke, det er ikke heftig da.
Bra, skal jeg gjøre det.
ขาแกหนักมากเลยค่ะ แกช่วยยกไม่ได้เลย แม่เพ็ญก็เลยใช้เวลาในการใส่กางเกงให้แกหน่อยค่ะ
Etterpå i armen min.
Det er selv.
Å, sånn. Sånn. Skal du reise deg? Oi. Å, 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 å. Å, forsiktig. Ikke begynne for tidlig. Sånn. Skal jeg kaste den?
Nei, det kan du kaste.
Tom. หากับข้าว หาอาหารให้แก ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะ แกดีขึ้นอยู่
แกะยากจัง เป็นปลาแซลมอนค่ะ ให้ดู <laughs> อันนี้เป็นปลาเขาเรียกว่าปลาแซลมอนลนควันค่ะ รสชาติอร่อยกินขนมปัง กับไข่ก็ได้ โอเมก้า โอเมก้า โอเมก้าสูง อืม แกชอบกินมะเขือเทศค่ะ Milk. อืม
Mm.
Milk. Et glass melk.
Ja takk, hvis det er noe igjen.
Ja. น่าทานไหมคะ สีสันสวยงาม
Tusen takk.
Skål. Sånn.
Mm.
Papir ved siden av deg.